สวัสดีค่ะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ วันนี้ป้าโมนาก็อยู่ในห้องครัวนักเรียนพับผ้าอีกเหมือนเคยนะคะ เนาะวันนี้ป้าโมนาจะคุยอะไร ป้าโมนาจะมาคุยเรื่องอ่าต่อต่อจากจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เรื่องอ่าคลิปที่แล้วเป็นอ่าประกันชีวิตประกันประกันการเดินทางหรือประกันของของฝรั่งนะคะที่ตายเนาะ อันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องที่ตายนะคะเนาะ โมนาก็ได้มีมีอ่านคอมเมนต์ของพี่คนหนึ่งเขาเขียนมาในคอมเมนต์แล้วโมนาก็มาถามเพื่อนที่เดนมาร์กเหมือนกันนะคะว่าเป็นแบบไหนเนาะแบบเดียวกันไหมคล้ายๆแบบนี้ไหมคนนี้ผีฝรั่งผีฝรั่งทุกคนนะคะที่ตายแล้วเนาะฝรั่งนี่ส่วนมากเขาจะมีการอ่าไม่ใช่วางแผนนะคะแต่เขามีการ เขามีการพูดถึงอนาคตของพวกเขาไว้แล้วก็คือเหมือนทำนองว่า มีการจองโบสถ์ โบสถ์ที่ไหนที่คุณจะทำพิธีคุณในงานศพ มีการจ่ายค่าเขาเรียกว่าจ่ายจ่ายค่าบำรุงบำรุงโบสถ์ทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้แยะแต่เขาก็ทำเพื่อความสะดวกของเขาในอนาคตเนาะ อันนี้โมนาก็รู้มาอีกว่า เวลาเวลาเราป่วยเราอะไรเนี่ยที่ต่างประเทศเขาก็รักษาฟรีนะคะรักษาฟรีเนาะเวลาตายไปก็มีอ่ามีการทำพิธีเผาจะเผาหรือฝังก็เหมือนเหมือนกับประเทศเราเนาะถ้าฝังพื้นที่มันก็จะกว้างหน่อยพอพื้นที่มันกว้างในการฝังเพราะว่าเขาต้องฝังทั้งล่างใช่ไหมคะ เขาก็จะเสียค่าค่าบำรุงค่าบำรุงอ่าเขาเรียกค่าบำรุงโบสถ์ ค่าบำรุงหลุมค่าค่าทำทำความสะอาดหลุมเพราะว่าหลุมศพ ต่างประเทศหลุมศพก็ต้องสะอาดนะคะหลุมศพเขาเวลาเขาอยู่ที่โบสถ์เขาก็ต้องมีดอกไม้ประดับ หรือว่า เทศกาล ปีใหม่เขาก็จะมีประดับด้วยกิ่งสนกิ่งอะไรสวยงามนะคะ หลุมศพต่างประเทศโมนาว่าไม่น่ากลัวนะหลุมศพต่างประเทศนะเนาะโมนาเคยไปเห็นแล้วโมนาเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะเนาะก็พอพอ พอจะตายก็มีประกันประกันอ่าประกันแทบจะทุกคนอย่างที่โมนาเคยบอกเอาไว้นะคะตอนเผาเขาก็มีการอ่าปลงศพเนาะเขาเรียกว่าการปลงศพใช่ไหมคะเพราะว่าพี่ คนหนึ่งที่เขามาเขียนในอ่าในคลิปวิดีโอของโมนาพี่เขาบอกว่ามีการปลงศพมีการร้องเพลงแล้วแต่เจ้าภาพร้องเพลงนี่ก็คือร้องเพลงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเหมือนอย่างบ้านๆเราอะเนาะ สำหรับส่วนของโมนาก็คือเอาร้องเพลงแต่สำหรับของพี่เขาพี่เขาไม่เอาคนร้องเพลงนะคะเนาะก็แล้วแต่จะเลือกนะคะว่าเจ้าภาพจะเอาร้องเพลงหรือไม่เอาร้องเพลงแล้วก็จะมีการพูดรำลึกถึงคนเสียชีวิตอืมอันนี้ก็คือในโบสถ์นะคะแล้วก็จะเลือกด้วยว่าคุณจะเผาหรือคุณจะฝังเนาะถ้าคุณจะฝังก็อย่างที่โมนาบอกต้นคลิปว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วหลังจากที่ตายแล้วญาติบางคนที่มามาทันในวันวันศพมาทันที่ว่าทำพิธีในวันนั้นบางคนเขาอยู่ไกลอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่สะดวกมาบางทีเราสะดวกสะดวกที่จะทำพิธีจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราสะดวกวันธรรมดาบางบางญาติบางคนมาไม่ได้เขาก็จะเอากระดูกเขาก็จะเอากระดูกนั้นไปไว้ที่โบสถ์หรือไว้ที่สุสานใดสุสานหนึ่งแล้วก็เขียนชื่อที่เอ่อเขียนชื่อผู้เสียชีวิต และญาติเขาจะไปวางดอกไม้ไว้อาลัยซึ่งกันและกันนะคะเนาะ เอ่อหลังจากนั้นอืม ระหว่าง คนเป็นเมีย คนเป็นเมียที่เป็นเมียต่างชาติคือเหมือนเหมือนอย่างเราเราเป็นเมียเป็นคนไทยแล้วสามีเราเป็นคนเดนมาร์กเนี่ย ตอนที่เราจะจะพูดคุยอะไรกันแล้วแต่ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นที่ว่า เราจะเผาที่ไหนเราจะฝังที่ไหน ต้องคุยกันดีๆกับญาติพี่น้องเขานะคะเนาะเพราะว่าคุยกันดีๆพอพอคุยคุยอ่ะคุยอาจจะคุยดี แต่ ทุกอย่าง จากเหตุการณ์ของโมนาทุกอย่างพอเราคุยกันบนโต๊ะดีแต่พอเวลามีค่าใช้จ่ายอ่ะก็คือเราอ่ะเป็นคนค่าใช้จ่ายนะคะเนาะอันนี้ก็ฟังเป็นทีละ step ตอนค่าใช้จ่ายเราก็เป็นคนอ่าคนจ่าย แต่การจ่ายของเราก็คือเงินที่สามีเขาทำไว้นั่นแหละค่ะเนาะ แต่ก็ฟังเป็นละ step เดี๋ยวโมนาก็จะมาเล่าอีกต่อเนาะเพราะว่ามันถ้าเรื่องเรื่องการอ่าสูญเสียหรือการตายที่โมนาเคยเจอมาโมนาก็จะเล่าในเหตุการณ์ที่โมนาเจอมานะคะ พอไปอยู่สุสานพอไปอยู่สุสานเขาก็จะมีหมายเลขนะคะหมายเลขเขียนเนาะหมายเลขเขียนว่าอะไรอย่างที่โมนาบอกอะนะ ที่พูดที่ที่โมนาเอามาพูดเอามาเล่าให้ฟังอ่ะโมนาก็ไม่อยากให้กลัวนะคะว่าอุ้ยเราจะต้องมาเลี้ยงคนแก่เราจะต้องมามีผัวเอ่อมีผัวแล้วผัวป่วยอย่างเงี้ยเราต้องมามาดูแลโดยที่ว่า เอ่อ บางคนน่ะอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างอย่างกรณีของโมนาเหมือนกันอยู่อพาร์ตเมนต์ ก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะว่าเขาจะมีเงินหรือว่ามีอะไรเพราะว่าผัวเราไม่มีเงินอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกที่เราเห็นก็คือ เขาเขาเขาไม่เขาไม่มีเงินเป็นกอบเป็นกำ เขาไม่ได้ให้เราเยอะแยะไม่ได้ให้เลยแหละของโมนานี่ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้บ้านเป็นหลังไม่ได้ให้ที่เป็นไร่อะไรไม่โมนาไม่เคยได้นะคะแต่โมนาอยู่ด้วยใจและโมนาอยู่ด้วยความที่ว่าโมนาอาศัยเขาอยู่ในอ่าในอพาร์ตเมนต์เขาแล้วก็มีเขาเป็นผู้แบบทำนองว่าถ้าเราอยู่ต่างชาติถ้าเรามีผัว ถ้าเรามีผัวมันก็จะเหมือนมี power นะคะ power ในการที่ว่าจะติดต่อสื่อสารอะไรก็มีคนช่วยเราอันนี้คือ power ของสำหรับโมนาคิดในส่วนของโมนานะคะ ก็คือ หาผัวเพื่ออยู่อาศัยหาผัวเพื่อทำงานหาผัวเพื่อคุ้มครอง เพื่อ ไปไหนมาไหนมีเพื่อนเนี่ยสำหรับสำหรับชีวิตของโมนานะคะเนาะ แล้วก็จะบอกว่าคนที่อยู่กับผัวฝรั่งห้าปีสิบปีอะ ถึงแม้เราอยู่ไปเนี่ยถึงแม้เราอยู่ไปเนี่ยถ้า เอ่อ เราเรา คือคือที่เราอยู่กันน่ะที่เราอยู่อยู่กันเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเนาะถ้าเขาถ้าถ้าเขาไปก่อน เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยโมนาเคยพูดแบบนี้นะเรา เราก็ทำใจไว้ก่อนอันนี้คือคนกรณี กรณีว่ามีผัวแก่เหมือนโมนานะคะโมนามีผัวอายุอายุมากเนาะก็คือแต่แต่ สามีโมนาถึงแม้จะอายุมากแต่เขาก็ยังทำงานได้นะคะบางคนเนาะอันนี้ก็ขอขออิงนิดนึงบางคนเรียกสามีเราก็อยากให้เกียรติสามีเราบางคนเรียกพ่อใหญ่บางคนเรียกตาแก่บางคนเรียก หลายๆคนที่แก่ๆอย่างงู้นอย่างนี้โมนาว่าสามีโมนาอดีตสามีโมนาถึงแม้จะอายุหกสิบกว่าแต่แกยังทำงานได้นะคะก็คือทำงานอ่ะทำงานคือทำงานจริงๆทำงานได้เงินทำงานแลกเงินนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราเรารู้รู้ว่ารู้ว่าเหตุการณ์อะเรารู้เรารู้แบบเขาเรียกว่าอะไร รู้นิดๆหน่อยๆว่าเหตุการณ์คนเสียชีวิตแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมาเล่าสู่กันฟังเช่นเสียชีวิตในต่างประเทศ พอเสียเสร็จปั๊บว่าเป็นยังไง พอพอพอเกิดเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดกับคนนู้นคนนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังอันนี้คือคือความรู้ความรู้เกี่ยวกับที่ว่าสามีต่างชาติเสียชีวิตในในในประเทศของเขานะถ้าเขาเสียในในประเทศของเขาเราก็ไม่ค่อยจะลำบากสักเท่าไหร่นะคะเพียงแต่เราเศร้าอยู่ในใจของเราสามีเราเสียเรา พอพอโมนาก้าวก้าวผ่านมาได้ตรงนั้นสองปีกว่าตอนนี้ โมนาก็ว่าเฮ้ยฉันเก่งนะ เราเก่งนะที่เราผ่านจุดนั้นมาได้ โมนาเคยเศร้าจนประเภทว่าหัวสมองนี่เหมือนคนไม่มีอะไรในหัวเลยนะคะเหมือนเหมือนสมองว่างเหมือน เหมือน คือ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 เบลอไปเลยนะคะ แต่ครั้นี้แต่ละคนที่สามีเสียชีวิตก็จะไม่เหมือนกันบางคนได้มากได้น้อย บางคนอาจจะไม่ได้เลยยังแถมมีเรื่องมีราวให้ปวดหัวเดี๋ยวโมนาจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่า เอ่ออย่างกรณีที่โมนาบอกว่ายังไงยังไงเขามีแน่ๆประกันชีวิต แล้วเขามีแน่ๆ เงินเกษียณ แล้วเขามีแน่ๆ หลายๆอย่าง เดี๋ยวโมนาจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะคะคลิปนี้โมนาสรุปคลิปนี้โมนาสรุปอีกครั้งว่าที่โมนามาเล่าให้ฟังก็คือหนึ่งต่างประเทศ ถ้าเขาป่วยเขาก็รักษาฟรีถ้าเขาเสียชีวิตในงานศพเขาจะมีอะไรบ้างจะมีบาทหลวงจะมีคน บาทหลวงคนทำพิธีงานศพแล้วก็จะมีเบแมนก็คือคนเชิญศพแล้วก็จะมีพอตายไปแล้วอ่ะถ้าคุณฝังศพสามีคุณหรือฝังศพญาติพี่น้องคุณที่ต่างประเทศคุณต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ละปีแต่ละปี แล้ว ถ้าถ้า มีค่าใช้จ่ายแต่ละปีแต่ละปีแต่แล้วแต่เราจะ ฝังทั้งล่างหรือว่าฝังแค่กระดูกพื้นที่มันก็จะกว้างหรือแคบไม่เท่ากันแล้วค่าใช้จ่ายมันก็จะไม่เท่ากันนะคะเนาะพอหลังจากมีค่าใช้จ่ายเสร็จปั๊บงานศพผ่านไป เอาผีลงหลุม เอาผีลงหลุมเสร็จปั๊บ ต่อไปก็ดำเนินเรื่องเอกสารกระดาษ แล้วสวัสดิการคนเป็นเมียต่างชาติโมนาก็จะเล่าในกรณีเมียต่างชาตินะคะก็คืออย่างพวกเราชาวไทยที่มาแต่งงานอยู่กับประเทศเดนมาร์กว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวโมนาจะเล่าให้ฟังคลิปหน้าแล้ว เจอกับญาติพี่น้องครอบครัวของสามีอย่างไรบ้างเดี๋ยวโมนาจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปวันนี้โมนาก็ขอกล่าวคำว่าไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วสามีภรรยา เอ่อเราให้ความรักของเราแต่ละวันแต่ละวันให้ทุกวันนะคะให้ทุกวันถึงวันนั้นที่เขาจากไปเราจะไม่เสียใจว่าเราจะเราไม่ได้เอ่ยคำว่ารักกับสามีของเราโมนาเอ่ยคำว่ารักกับสามีของโมนาทุกวัน สามร้อยหกสิบห้าวันสิบเก้าปีถึงสิบปีโมนาเอ่ยทุกวันแล้วโมนามีแฟนใหม่โมนาก็เอ่ยคำว่ารักกับเขาทุกวันในวันนี้โมนาอาจจะไม่ได้แต่งงานกับสามีคนใหม่แต่อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่วันนี้โมนาพอใจแล้วที่โมนาเดินมาถึงจุดนี้เดินมาถึงตรงนี้ได้ แล้วโมนาเอ่ยคำว่ารักทุกวันโมนาก็อยากให้เพื่อนๆสายฝอหรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยไม่จำเป็นว่าสายฝอแต่โมนาอยากให้เพื่อนๆทุกคน กล่าวคำว่ารักกับคนในบ้านของเรากล่าวให้ทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเกิดเรา หน้ามือเป็นหลังมือ อุบัติเหตุหรือว่าการตายมันมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหนตอนนี้ทุกๆอย่างอะไรๆมันเร็วไปหมดนะคะ เราจะไม่เสียใจในวันนั้นเราอาจจะช้ำใจเพราะว่าคนที่จากไปอ่ะเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่และเราก็จะไม่เสียใจเพราะว่าเราเอ่ยคำว่ารักกับเขาทุกวันตรงนั้นเราจะไม่เสียใจเลยเหมือนอย่างที่โมนาเคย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 ผ่านมาโมนาบอกว่า มันดีจริงๆค่ะที่เราเอ่ยคำว่ารักกับคนข้างๆกับคนในบ้านเราทุกวันนะคะวันนี้โมนาก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ